เกษตรกรไทยต้องรอดผ่านวิกฤตภัยแล้ง โครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร เป็นการรวมตัวช่วยเกษตรกรไทยเพื่อสร้างพลังและศักยภาพทางการตลาดในถิ่นกำเนิดตนเอง ด้วยการเพิ่มกำลังผลิตน้ำ ช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนด้านการผลิตพืชผล หาตลาดสู่ผู้บริโภค
ก็ระบบน้ำที่ได้นี่มันก็ดีขึ้นคือปลูกแล้ว เราไม่ต้องรอฝนไม่ต้องพึ่งฟ้าแล้ว เพราะเราได้จากโครงการนี้น้ำมันปริมาณที่เพียงพอประหยัดด้วยประหยัดต้นทุน เพราะเราไม่ต้องไปเปลืองค่าไฟฟ้าเราใช้โซลาร์เซลล์พลังงานที่สะอาดด้วย ขอบคุณครับขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำบาดาลที่เล็งเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับ เกษตรกรก็มีกำลังใจที่จะทำมาหากินไม่ทิ้ง ทิ้งถิ่นฐานทำมาหากินนะฮะ